สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม สวนยามเย็นนะฮะ แล้วก็พามาชมลูกทุเรียนนะครับนี่เป็นรุ่นหลังสุดนะครับ ลูกก็เล็กประมาณนี้ก็ขึ้นลูกแล้วนะครับ อาจจะไม่กลมสวยนะฮะแต่ก็ พอได้ติดอยู่นะครับ ก็จะเหลือประมาณขนาดนี้นะครับนี่ฮะลูก ก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ติดชุดหลังครับ ก็อันนี้ลูกงอก็ ต้องเอาออกกันนะครับ เพราะว่าเอาไว้ดูดน้ำเลี้ยงลูกอื่นนะฮะ นี่นะเดี๋ยวก็ต้องหลุดอีกนะครับเนี่ย นี่นะเราก็ต้องแต่งทิ้งนะครับเนี่ยฮะมันเป็นเป็ดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่เอาแล้วนะฮะ นี่นะชุดหลังนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะฮะวันนี้เพิ่งกลับจากทำงานมานะครับ ก็ มาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะฮะที่สวนต่อต้นนะครับ สวนต่อต้นนั้นก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้คือยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ ก็จะปลูกทุเรียนสลับกับมังคุดนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็คงว่าจะเอามังคุดออกแล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องจากปัญหาสภาวะน้ำไม่พอนะครับ ชุดนี้ของตอต้นก็เบ่งลูกเบ่งพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยนะครับพี่ๆจะสังเกตเห็นได้ว่า อันเนี้ยชุดเนี้ยเนี่ยคือร่องพูเขานะครับ อันเนี้ยหนึ่งพูนะฮะ อันเนี้ยสองพูนะครับเนี่ยนะฮะเขาจะเริ่มเบ่งพูชุดนี้ออกมานะครับเนี่ย เนี่ยนะฮะ ถ้าลูกนี้นะครับถ้ากลมนะฮะกลมๆแบบนี้นะครับเป็น เอ บี นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าไซส์สวยนะครับไซส์ เอ บี นะครับ ส่วนงองอแบบลูกนี้นะฮะ อย่างนั้นคือ อ่าเบอร์ตกไซส์นะครับ แต่ถ้า กลมๆสวยๆแบบนี้นะครับเป็นทรง เอ บี นะครับนี่ กำลังเบ่งพูฮะกำลังขยายร่างสร้างพูนะฮะสร้างเม็ดสร้างเนื้ออยู่นะครับตอนนี้ เมื่อวานตอนต้นก็ได้ ฉีดพ่นยาไปแล้วนะครับ ปุ๋ยตัวที่ตอนต้นใช้ขยายลูกก็จะเป็น อ่า ยี่สิบสิบสามสิบ จะเป็นสูตรนี้นะครับเพื่อใช้ในการขยายลูกนะ ก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับก็ค่อนข้างรกไปเลยทีเดียวเชียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับพี่ๆ นี่นะฮะ อันนี้ทุเรียนต้นเล็กก็จะลูกยาวๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เพราะทุเรียนต้นนี้ประมาณสองปีเองนะครับนี่ฮะ ต้นก็จะเล็กประมาณนี้ดูออกกิ่งเล็กขนาดนี้เองนะครับเนี่ย ก็มีลูกแล้วนะครับ ชมมังคุดครับมังคุดก็สามรุ่นนะครับปีนี้ มีรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่ จะมีรุ่นใหญ่ คือรุ่นนี้นะครับนี่นะฮะอันนี้คือรุ่นลูกใหญ่นะฮะ <coughs> นี่นะครับที่รอ อ่าใกล้อาการใกล้สุกนะครับนี่นะฮะคือชุดรุ่นลูกใหญ่นะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับก็ต้องทำให้ได้ไซส์ได้ขนาดต้องให้ผิวมันเนียนใสเขียวแบบนี้นะครับเวลาสุกแล้วก็จะเห็นสีสันที่ง่ายขึ้นนะฮะว่ามีรอยสุกนะครับ แล้วก็ จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่นะฮะชุดสุดท้ายนะครับเป็นรุ่นดอกบานนะครับนี่ฮะ จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ชุดดอกบาน หลายรุ่นหลายเรื่องครับทำยากครับ ออกไม่พร้อมกันนะครับนี่นะฮะอันนี้คือรุ่นดอกบานนะเพิ่งจะบานนะครับนี่ นี่นะฮะ
Let's go.
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับต่อต้นด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ ชุดนี้ฮะชุดกลมนี่ก็มีอีกนะครับนี่ต้นเดียวนะครับหลายรุ่นหลายเรื่องเลยนะฮะอันนี้ยังไม่บาน อันนี้บานแล้ว เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับมะม่วง ปีนี้ก็ออกลูกดก ดีเหลือเกินนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บไปดองนะฮะว่าจะเอามาทำมะม่วงดองอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เก็บมานะครับ เดินมาเจอตัวอะไรครับเนี่ย จักรจันทร์ครับจักรจันทร์ ตอนนี้ค่อนข้างแพงนะครับจักรจันทร์ แถวบ้านต่อต้นนั้นขายกิโลละสามร้อยเลยนะฮะ ชุดนี้ก็กำลังจะโตนะครับอันนี้เป็นชุดแรกนะฮะชุดที่กำลังจะโตนะครับลองจากชุดลูกใหญ่ อันนี้ก็จะพามาชมนะนี่คือ อ่าทุเรียนนะครับสายพันธุ์ก้านยาวนะครับอันนี้ก้านยาวนะฮะ นี่ฮะลูกก็จะกลมๆแบบนี้ก้านก็จะยาวๆนะฮะ นี่นะฮะ นูนด้วยนะครับ ก็ติดค่อนข้างดีนะครับก้านยาวปีนี้ นี่นะนี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะครับ มีดอกสองรุ่นสามรุ่นกันเลยนะฮะ มาชมที่สวนต่อต้นครับยามเย็นนะครับ นี่ฮะ ชุดพวกนี้กำลังขยายร่างสร้างพูนะฮะชุดพวกนี้กำลังต้องการน้ำเลยนะครับ หากพี่ๆมีน้ำดีนะน้ำเยอะนะครับอัดน้ำได้เลยนะฮะชุดนี้ยังไง ลูกใหญ่แน่นอนนะครับ ตอนนี้ต่อต้นก็ต้องมานั่งปั้นทรงนะครับทำให้ลูกใหญ่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือชุดแรกนะลูกโตๆนะครับ ทำยังไงก็ได้เขาลูกใหญ่เร็วที่สุดนะฮะก่อนที่ เขาจะหยุดโตนะครับเราก็ต้องทำให้เขานั้น ลูกใหญ่นะถึงจะได้น้ำหนักดีนะฮะ หน่วยนะครับ เราต้องการน้ำหนักกับรูปทรงนะครับต้องกลมต้องสวยนะครับ เราถึงจะได้ น้ำหนักที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ยามเย็นกับต่อต้นครับฝากเป็นกำลังใจให้กับต่อต้นกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของต่อต้นนะครับวันนี้ก็ เพิ่งเลิกงานมานะครับก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมนะครับว่า ทุเรียนที่สวนต่อต้นนั้นไปถึงไหนแล้วนะฮะมังคุดแบบไหนแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยมา ถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกันยามเย็นนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับลูกใหญ่แล้วนะฮะขยายร่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ลูกนี้ก็หลุดไปสองโลแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เขาต้องเบ่งจนกระทั่งว่าข้างล่างนี้จะสุดนะครับอันนี้ล่างยังไม่สุดนะเขาต้องเบ่งต้องพองอีกเยอะนะครับ เนี่ยนะฮะ กิ่งนี้ติดอยู่ประมาณสองลูกครับ เพราะว่า ติดตอนช่วงที่ใบอ่อนมานะครับก็ต้องยับยั้งใบอ่อนเบรกใบอ่อนให้อยู่นะฮะไม่งั้นก็จะหลุดร่วง เพราะว่าใบอ่อนเขานั้นจะดึงอาหารไปหมดนะครับ